สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผม อยู่ผมสายดำนกเขาใหญ่ กับเจ้าสองเช่นเคยครับผม วันนี้มาเยือนอยุธยาอีกหนึ่งครั้งครับผม มากับเจ้าฮัทตั้งแต่ตอนตีสี่ครึ่งครับผม ขับรถมาออกมาด้านขวาน่าจะเป็นมาไกลครับผม น่าจะเป็นเขตของบางไทรไกลมากครับ ออกหาหมายใหม่ๆ ขับมามั่วๆครับผม แต่ยังยังไม่ได้ยินเสียงนกขันนะครับผม เดี๋ยวลองใส่มั่วๆดูก่อน เดี๋ยววันนี้มามาลองร่วมลุ้นด้วยกันในมุมมองของกล้องตัวใหญ่กันบ้างครับผม ครับ มุมมองแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ กล้องตัวใหญ่กับอ่าไมค์มาฟังเสียงแบบคมๆชัดๆกันดูครับผม เดี๋ยวเอาเจ้าสองขึ้นใส่ดู ไม่รู้ว่านกแถวนี้มีนกป่าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เอานกมาปล่อยอีกสามตัวครับผม ตัวแรกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเป็นลูกนกครับ ครั้งที่แล้วประมาณสองสามอาทิตย์ครับผม ขับรถกลับขากลับครับ เจอเขาหมดแรงและนอนอยู่ข้างถนนครับ ก็เลยเอาเอาเขาไปให้เขากินข้าวที่บ้านแล้วก็เริ่มแข็งแรงครับ ก็เลยเอากลับมาปล่อย ปล่อยออกไปครับผม ส่วนนี้เป็นแต้มที่ห้าสิบเก้าครับผม ตัวนี้ครับ ตัวนี้เสียงเล็ก เตะหูครับผม แต่ไม่เอาครับ ปล่อยออกไปครับ ไป ส่วนนี้อีกหนึ่งตัวครับ แต้มที่ห้าสิบแปดครับผม มาคูสู้กับเจ้าสองหน้ากล้องหน้าพะเนียดเลยครับ นี่ครับ ดูดูครับ ปล่อยออกไปครับผม นกไม่ใช่ตัวหมาย ไป นกยังไม่ดีพอครับ ต้องเอาตัวที่ดีที่สุดครับ ปล่อยออกไปครับผม เดี๋ยวยังไงมาร่วมลุ้นด้วยกันครับ ผมว่าวันนี้ไอ้สองจะมีแต้มหรือเปล่านะครับ ไปร่วมลุ้นด้วยกันครับผม ตามกันครับ เดี๋ยวผมให้ดูทำเลของหมายนี้นะครับผมผมมาเจ้าสองใส่ต้นนี้นะครับ นกป่าตัวที่ติดตัวแรกนะครับ บินมาจากทางด้านนู้นครับ บินมาจากทางนู้นแล้วมาเกาะเกาะต้นไม้ครับ เจ้าของเจ้าสองดึง ดึงอยู่พักใหญ่ครับ แล้วเขาก็บินขึ้นเกาะ แล้วก็คูใส่แล้วก็กระโดดติด แล้วระหว่างที่ไอ้ตัวนี้ติด ผมกำลังจะเอาลงครับ นู่นครับมีอีกตัวอยู่ทางด้านนู้นครับบินมาครับตัวเสียงใหญ่ บินมาเกาะบินมาแล้วมาคูสู้ไก่สองแล้วไอ้ตัวที่ติดครับ ตัวที่ติดมันดันดิ้นครับดิ้นแล้วเขาตกใจบินออกแล้วแล้วบินออกแล้วกลับเข้าไปใหม่ครับโอ้โหมันดูจริงๆ กลับเข้าไปคูกัน สักพักแล้วไอ้ตัวตัวที่ติดดิ้นอีกรอบหนึ่งแล้วคอนรถ คอนรถเขาตกใจบินออก แล้วกลับมาคูสู้กันอีกครับผมโอ้โหยอมใจมันเลย แต่คิดว่าคงไม่ได้ตัวแล้วครับผมเพราะว่าคอนมันรถสองด้านแล้วคงไม่ได้ตัวแล้วแต่ ขนาดคอนรถมันยังกลับมาอีกครับ โอ้ยอมใจมันเลย โอ้มันเด็ดจริงๆแต่น่าจะกลายเป็นนกรู้หรือเปล่าหรือหรือเปล่านะครับพอเห็นพเนียดตบแล้วแล้วผมเดินเข้าไปไล่มันออกแล้วตอนที่มันจะเอาลงครับผมนี่ครับทำเลใหม่นี้ครับ นี่ครับ อยุธยานะครับ ได้ไหม
กูไปใส่แม่งบินหนีเลย
นี่ครับผม แต้มที่ เจ็ดสิบครับผม แหมแต้มนี้ดูๆครับ ตัวนี้มาคูได้สักพักแล้วก็กระโดดนะครับ แล้วก็กำลังจะเอาลงครับมีนกเสียงใหญ่ครับบินเข้ามาหาไอ้สองแล้วคูสู้โอ้โห ขนาดตัวนี้ติดอยู่นะครับมันก็ยังสู้ดูจริงๆแต่เสียดายมันดิ้นครับผมดิ้นรอบแรกมันก็บินบินออกออกข้าง แล้วก็กลับมาใหม่พอกลับมาใหม่ไอ้ตัวนี้ดันดิ้นอีกครับผม แล้วคอนพะเนียดรถโอ้โห คูสู้กัน โอ้โหเต็มเลยครับตัวนั้นครับ เฮ้ย เดี๋ยวเอาขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งครับผมว่ามันต้องกลับมาแน่นอนดูจากลักษณะทรงแล้วมันดูมากครับผมต้องมีโดดแน่นอน แหมนี่ครับ แจมๆครับอีกหนึ่งแต้มครับผม นกอยุธยาครับผม เดี๋ยวดูก่อนครับมีอะไรดีก็ว่า แม่เสียดายถ้าคอนเป็นรถนี่ ลุ้นแพ็คคู่ครับ เฮ้ย เดี๋ยวลุ้น อี พี ต่อไปครับผมว่าจะไอตัวเสียงใหญ่จะได้ตัวหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปส่วนคลิปนี้ อี พี นี้ผมกับเจ้าสองต้องลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ